สวัสดีครับลูกค้าเฮียจะต่อให้ลูกค้าดูว่าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ย ซื้อซื้อไปต่อเองนะต่อแบบนี้นะเฮียจะต่อให้ดู แกะกล่องมาเลยนะ เป็นชุด power ตัวเดียวระบบโมโนนะ ระบบโมโนหรือว่าแบ่งครึ่งอ่ะครึ่งไปทำเบสครึ่งไปทำกลางจะมีไม้ด้วยมีมีปลั๊กด้วย แกะกล่องมาเลย ถ้าลูกค้าได้ได้รับของลูกค้าก็แกะกล่องมาเลยนะ ทำแบบเจ๊ต้อยทำนะ power ตั้ง power จะเป็นรุ่นแดงนากาชิ เอ็น เค หนึ่งหกห้า เอ็น เค หนึ่งหกห้า นี่ก็คือพันวัตต์สายไฟ สาย เอ ซี นะกับลูกค้าวางไว้ก่อน ปี ปลั๊ก เป็นปีคาราโอเกะนะลูกค้าก็ วางไว้ก่อนนะ ไม้ตัวนี้ไม้อย่างดีเลยลูกค้า ไม้ตัวนี้มันเป็นไม้สัญญาณอย่างดีเลยจะต้องใช้ของดีฮะของดีให้ลูกค้า เป็นกล่องอลูมิเนียมนั่นเนี่ยกล่อง ไม้ก็จะเป็นไม้ลอยคู่ เป็นไม้ลอยคู่นะ ไม้นี่ยังไม่มีหูนะแต่ว่าหูเนี่ยก็จะมี จะมีต่างหาก หูก็จะอยู่ในกล่องแต่ตอนนี้เฮียต้อยยังไม่ได้ยึดใส่หูเข้าไป ถ้าถ้าใส่เหล็กค่อยยึดใส่หูหูมีสองอันนะพร้อมน็อตเลย สายไฟสาย เอ ซี ฮะสายไฟ อันนี้สายสัญญาณ สาย สายสัญญาณจากไมค์ไปเข้าปีเข้ามิก นะเป็นไมค์ลอยคู่มีคู่มือนะ เป็นไมค์ลอยคู่นะไมค์อย่างดีเลยนะลูกค้ามีฐานให้สี่ก้อน อันนี้ตัวตัวกันตกฮะกันกระแทกสวมเข้าไปที่ไมค์ เป็นปลั๊กของเฮียต้อยทำเองนะเนี่ยเป็นแบรนด์นากาชิของเฮียต้อยทำเองข้างหน้าก็จะมีชาร์จโทรศัพท์ได้ตัวนี้ไฟรั่วไฟเกินก็จะตัดนะ ข้างหน้าจะมีปลั๊กได้อีกสองตัว เป็นแบรนด์นากาชินะเป็นกล่องเหล็กนะ ข้างหลังก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะค่ะสายใหญ่ๆ ตั้งไว้เลยวิธีการต่อนะต่อเป็นระบบโมโนนะลูกค้า สาย เอ ซี เสียบก่อน มีสายแจ็คโฟนให้สองเส้นนะสายต้องสองเส้นสองสองรูเลยนะลูกค้าเสียบเข้าไปนะนังกึกเลยนะให้นังกึกเลยนะให้แน่นๆค่ะ ตึกนะให้แน่นๆนะ แล้วลูกค้าก็มาใส่ตรง sub sub จะมีสองรูนะ ลูกค้าเลือกเอารูนี้นะ sub จะมีสองรูเสียบกันนะตรงๆนะ แนวเดียวกันนะลูกค้าอันนี้จะเป็นเสียงกลางทำเป็นเสียงกลางกลางแหลม เป็นตู้กลางแหลมอย่างเงี้ย นะเป็นตู้กลางแหลม อันนี้จะเป็นตู้กลางแหลมข้างบนน่ะ อันนี้ก็จะได้แล้วแต่วิกตัวนี้เอาลูกค้าไว้ตรงกลางนะตรงนี้สำคัญนะเอาไว้เป็นที่สเตอริโอไว้ตรงกลางเลยนะ อันนี้ไปเสียบ เสียบที่ปลั๊กก่อน ลูกค้าก็เสียบไปที่ปลั๊กนี่เลยฮะ เสียบไปที่ปลั๊กเลย ทุกอย่างไปเสียบเข้าปลั๊กให้หมด นะเข้าปลั๊กให้หมด อันนี้ของไม้นะลูกค้า อันนี้ของไม้ เสียบเข้าไป บางปลั๊กนะที่มีมอกเดี๋ยวนี้เขาจะต้องบังคับว่า ช่องช่องเนี่ยมันจะเป็นช่องว่างช่องว่างเยอะ ถ้าถ้าถ้าปลั๊กที่มีมอกเขาจะบังคับเลยฮะเป็นจะเป็นช่องว่างนี้เยอะไปเวลาเสียบเนี่ยบางทีเราเสียบเข้าไปสุดเนี่ยมันจะจมมันจะหลุดเข้าไปเราต้องดึงมาหน่อยฮะ อย่างเงี้ย ถ้ามันมีช่องว่างเยอะนะจะเสียบเสียบปลั๊กเสียบนั่นๆฮะถ้าเสียบจมไปมันจะหลุดมันจะจมเข้าไปข้างในลูกค้าไม่ไฟไฟจะไฟจะไม่เชื่อมนะลูกค้าก็ดึงมาหน่อยฮะดึงดึงมาหน่อยเดี๋ยวฮะดึงถอยหลังมาหน่อยนะ ก็เหมือนกันฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลั๊กรุ่นใหม่ปลั๊กรุ่นใหม่เขาจะมีมาอย่างเงี้ย จะมีมอกอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นพลาสติกเขากันกันไม่ให้ช็อตนะ ถ้าลูกค้าเสียบเข้าไปนะ ลูกค้าเสียบเข้าไปบางทีมันจมเข้าไปลูกค้าดึงมาหน่อยนะดึงเอามาหน่อยนึง ตัวนี้ก็เป็นสายของไมค์นะเป็นสายโมเป็นสายสัญญาณของไมค์ ลูกค้าก็เสียบเข้าไปที่ตรงรูเหลืองๆนี่เลยนะ นะแค่นี้นะแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะไป เสียบเข้าลูกค้าถ้าจะไปต่อสายโทรศัพท์ ลูกค้าเอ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 าสายโทรศัพท์เนี่ยมาเสียบเข้าข้างหลังเลยนะ สายโทรศัพท์สายโน้ตบุ๊กเนี่ยต่อตรงฮะถ้าเราไม่เชื่อมต่อบลูทูธนะแต่ปีก็เชื่อมต่อบลูทูธได้อยู่แล้วถ้าลูกค้าจะเล่นจะต่อสัญญาณตรงๆสัญญาณชัดกว่าลูกค้าก็ต้องซื้อสายตัวนี้ไปเส้นหนึ่งสัญญาณจะชัดกว่าบลูทูธเยอะเลยนะเป็นสาย สามจุดห้า นะต่อเข้าบลูทูธต่อเข้าโน้ตบุ๊กต่อเข้าโทรศัพท์ปุ่มปุ่มปุ่มที่ปีสามปุ่มนี่ไหม นะลูกค้าปรับความถี่นะ ลูกค้าปรับไปที่แบบเช็ดถ้อยตามนี้ตัวนี้เป็นเบสนะเบสลูกค้าปรับไปที่เลขเลขหกนี่ก็ได้ นะตัวนี้จะเป็นความถี่ความถี่ซ้ายฝาแต่ว่าถ้าต่อถ้าถ้าสองตัวเนี่ยลูกค้าก็ใช้ได้แค่ตัวเดียวเพราะว่าเรามี power ตัวเดียวระบบโมโนเราจะใช้ได้แค่ตัวเดียวถ้า power สองตัวก็ก็จะใช้ได้สองตัวนะแต่ตอนนี้เราใช้ power ตัวเดียวเราปรับ ตัวนี้มันปรับไม่ได้เราปรับเราใช้ได้แค่ปุ่มเดียวฮะวนล้วนเริ่มตัวเดียวถ้าถ้าต่อสี่คูณสี่ power สองตัวก็จะปรับได้แค่กับปรับได้เลยสองตัวปรับไว้แบบที่ต้อยปรับนี่แหละนะอันนี้ก็ได้ละ ตัวนี้ก็จะมีสายสายหัว speakon สายหัว speakon ตัวนี้จะไปเข้าข้างหลังเนี่ยลูกค้าก็ไปเข้าที่ลำโพง ตัวนี้ลูกค้าก็ไปเข้าที่เบส ไปเข้าเบสเลย นี่ไปเข้ากลางแหลม ลูกค้าไม่ต้องตกใจลูกค้าไม่มีหัว speakon นะลูกค้าก็ปลดหมุนหมุนนี่มาได้เลยฮะหมุนเนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันฮะใช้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 เป็นสายเปลือยเสียบเข้าไปได้เลยเสียบเข้าไปข้างๆเนี่ยจะมีรูแดงเป็นบวกนะดำเป็นลบก็ก็เสียบก็ใช้ได้เหมือนกันถ้าลูกค้าไม่ไม่ใช้หัว speakon ใช้สายเปลือยลูกค้าก็เสียบเข้าไปข้างๆนี้ได้เหมือนกันเลยนะใช้ใช้ใช้ปุ่มแดง แดงดำเนี่ยเหมือนกันฮะเสียบสายลำโพงเหมือนกัน ตอนนี้ข้างหลังนี่ก็เสร็จแล้วลูกค้า อันนี้ปลั๊กนะปลั๊กตัวเนี้ย ลูกค้าเสียบเข้าไฟแค่ตัวเดียวนะฮะ ตัวเดียวเลยนะแล้วลูกค้าก็เปิดที่เบรกเกอร์ ไฟก็จะขึ้นฮะตัวนี้เบรกเกอร์ตัวนี้ก็คือ ถ้าไฟไฟเกินไฟตกก็เบรกเกอร์ก็จะตัดนะของแบรนด์นากาชินี่ตัดนะถ้าถ้าไฟเกินไฟตกจะตัด นี่เราเปิดเลยนะแล้วนี่เราก็เปิด ไมค์ อ่าไมค์ขึ้นแล้วนะแต่ไม่ขึ้นไมค์เปิดเป็น ปี อ่าปีขึ้นไฟมา power อ่าไฟมานะ power ลูกค้าด้านซ้ายนี่จะเป็นเบส ลูกค้าด้านด้านซ้ายนี่เฮียต้อยทำเป็นเบสด้านฝา volume ด้านฝาทำเป็นกลางลูกค้าเอาไว้ที่บ่ายสามนี่เลยได้ฮะเอาไว้ที่บ่ายสามนี่เลยนะ แล้วก็ทางทาง pre นี่ด้านนี้จะเป็นไมค์ pre นี่ pre เป็นแบรนด์นากาชิจะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะอันนี้เล่นการ์ดได้เชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมยังไงลูกค้ากดไปที่โหมดนี่เลยฮะกดไปที่ตัวโหมดนะ กดปั๊บอ่าบลูทูธก็จะขึ้น อ่าคำว่าบลูทูธขึ้นนะลูกค้าไปที่ตั้งค่าโทรศัพท์เลยฮะที่ตั้งค่าโทรศัพท์เลยพอที่ตั้งค่าโทรศัพท์ได้แล้วเนี่ยลูกค้าก็ กดไปที่บลูทูธจะเป็นบลูทูธ บี ที Speaker แล้วลูกค้าก็เชื่อมต่อเลยพอเชื่อมต่อได้แล้วเนี่ยไฟบลูทูธที่กระพริบเนี่ยเขาจะหยุด พอหยุดปั๊บลูกค้าเลือกเพลงเลยฮะเชื่อมเชื่อมความเปิดเพลงได้เลยแต่เปิดเพลงเนี่ยลูกค้าต้องเปิด volume ที่โทรศัพท์ให้หมดด้วยนะเปิด volume ที่โทรศัพท์ให้หมดมันไม่นั้นเสียงมันจะ drop แต่นี้ลูกค้าก็มาเร่งที่ ด้านนี้จะเป็นไมค์นะด้านนี้จะเป็นไมค์ละตัวนี้เป็น balance เอาไว้ตรงกลางอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ master ควบคุมเสียงทั้งหมดนะสามตัวนี้เป็นเบสฮะลูกค้าเอาไว้ที่เที่ยงก่อนสามตัวนี้เป็นเบสตัวนี้จะเป็นเสียงกลางนะเอาไว้ที่เที่ยงก่อนอันนี้เป็นเสียงแหลมนะเอาไว้ที่เที่ยงก่อนถ้า ตัวตัวสุดท้ายนี่จะเป็น volume volume นะ volume เร่งเสียงแต่ลูกค้าสังเกตสองปุ่มนี้ด้วยนะ อย่างปุ่มเนี้ยปุ่มตัว แอล อี เอ็กซ์ เนี่ยลูกค้าถ้าเชื่อมต่อบลูทูธเข้าเครื่องลูกค้าต้องกดเข้าไป ต้องกดเข้าไปแต่ถ้าลูกค้ามาเล่นเชื่อมต่อที่โทรศัพท์ ถ้าลูกค้าจะไม่เชื่อมต่อเล่นจะไม่จะไม่ใช้บลูทูธจะไม่เชื่อมต่อบลูทูธนะลูกค้าจะใช้สายโทรศัพท์สัญญาณจะดีฝ่าใส่ใส่โน้ตบุ๊กใส่ใส่ทีวีนะ เป็นเปิดสัญญาณฮะเปิดสัญญาณนะถ้าลูกค้าใช้สายลูกค้าต้องเปิดเปิดสวิตช์ตัวนี้ออกมาถ้าลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธที่ที่ที่ปีลูกค้ากดเข้าไปนะกดเข้าไปอย่างไมค์นี่ก็ลูกค้าเอาไว้ที่เที่ยงก่อนก็ได้ตัวรับสัญญาณไมค์นะสัญญาณซ้ายฝานะจะไม่มีไมค์สองตัว ตัวตัวหนึ่งตัวสองเป็นไมค์สองตัวเลยลูกค้าก็เปิดสัญญาณไปที่เที่ยงก่อนถ้าเกิดสัญญาณยังดังไม่พอก็เร่งได้ฮะเพิ่มได้เพิ่มจนหมดก็ได้นะเพิ่มได้แล้วก็มาเร่งที่ไมค์ฮะตัวนี้จะเล่นไมค์ได้สองตัวนะนี่ volume ของไมค์ volume ของไมค์นะตัวนี้ก็เป็นเบสเบสของไมค์ ตัวนี้จะเป็นแหลมนะลูกค้าเป็นแหลมเอาแหลมก็ไม่ต้องไปเปิดมากนะเอาไว้ที่เที่ยงก่อนถ้ามันมันวีดมากแล้วก็ลดลงหน่อยฮะ ตัวนี้เป็นเสียงกลางฮะเสียงกลาง ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ฮะตัวนี้จะเป็น Echo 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 ก็เร่งนิดเดียวก็พอนะนะทำแบบเยต้อยนี่ก็ได้เที่ยงเที่ยง นะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดลูกค้า ถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิดมันวีดเสียงเสียงหอนเสียงไมค์หอนนะ ถ้าอยู่หน้าตู้ถ้าลูกค้าเสียงไมค์หอนอะไรพวกนี้แต่อย่างนี้มันไม่หอนถ้าไมค์หอนนะถ้าลูกค้าไม่มี mix ไม่มี mix เพราะว่า pre เนี่ยสัญญาณจะแรงถ้าไมค์หอนขึ้นมาลูกค้าไม่ต้องตกใจนะวิธีแก้ไมค์หอนง่ายนิดเดียวฮะลูกค้าลดที่ master ลดลงฮะ เพราะ master มันสัญญาณมันแรงลูกค้าลดลงแล้วลูกค้าค่อยมาเร่งที่ volume ที่ไมค์เอาแค่นี้ไมค์ก็จะไม่หอนละแต่ถ้าลูกค้าเปิดเพลงลูกค้าไม่เล่นไมค์แล้วลูกค้าก็ต้องชัก อันนี้สัญญาณคือเล่นกับ pre นะเครื่องเครื่องรับเนี่ยต้องต้องมาเข้ารูถ้าลูกค้าเล่น volume ตัวที่หนึ่งลูกค้าก็เข้ารูที่หนึ่งลูกค้าเล่นรูที่สองลูกค้าก็มาเล่นรูที่สองก็เร่ง volume รูรูไอ้ตัวที่สองก็จะสองตัวเนี่ยเป็นไมค์หนึ่ง ไมค์สองก็สายสัญญาณก็ต้องเสียบเข้าไปถ้าลูกค้าไม่เล่นไมค์แล้วลูกค้าต้องชักสายสัญญาณออกนะลูกค้าอย่าไปคางนี้ไม่ได้นะ เราชักออกเลยฮะ แล้วอย่าลืม master กลับคืนนะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวสัญญาณมันจะ drop ว่าเอ้ยทำไมเร่งเท่าไหร่ก็เร่งไม่ค่อยดังเพราะว่าลูกค้าไปลด master ลงแล้วลด master ของเสียงเนี่ยลงลูกค้าต้องเอากลับคืนมาไว้ที่เที่ยงแล้วค่อยมาเร่งฮะตอนนี้ก็จะดังลั่นแล้วนะ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้เป็นระบบ mono ระบบเขาเรียกว่าครึ่งหนึ่งไปทำเบสครึ่งไปทำกลาง ก็ถ้าลูกค้าจะให้ใส่ rack ก็บอกแอดมินเลยครับว่าลูกค้าให้จะให้ใส่ rack แบบไหน จะเสริม mix จะเอาอะไรก็ทาง ทางบอกบอกได้ฮะเฮียต้อยทำให้ได้หมดเฮียต้อยทำให้ได้หมดแล้วจะเอาไมค์รุ่นไหน จะเอาแบบไหนฮะบอกได้เลยฮะลูกค้าลูกค้าบอกแอดมินได้เลยครับ